รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
เพราะโกของเราคือการแต่งงาน เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
กลายเป็นนกน้อยในกรงทอง
มีผู้ติดตาม มีคนขับรถ กระดุมต้องติดถึงคอ ต้องไปกับเขาเท่านั้น ก็บอกเขาบอกว่ารู้สึกถูกบังคับอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งเขาเองก็คงไม่ปล่อยง่ายๆมั้ง
ไม่ปล่อย
มีความน่ากลัวมีการข่มขู่อะไรกันไปถึงขนาดนั้นไหม
ต่อให้ออกมาจากกรงทองได้ก็ยังไม่ได้มีความรักครั้งใหม่
เขาก็จะตามกันซีไปเรื่อยๆ ห้ามจีบอันนี้ของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
Club Friday Show ครับ เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังกับอั๋นและแน่นอนพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยครับ แขกรับเชิญของเราคนนี้ต้องบอกว่าครั้งหนึ่งเป็นตัวท็อปของวงการบันเทิง รวมถึงเรื่องของความรักของเธอ ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นท็อปแบบขั้นสุดนะครับ ไม่ว่าจะกับคนที่เรียกว่าระดับซูเปอร์สตาร์ระดับคนใหญ่คนโตคนดัง ระดับประเทศเรียกว่าความรักระดับประเทศทุกครั้งเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ซึ่งในที่สุดเธอไม่ยอมเป็นนกน้อยในกรงทองครับ วันนี้คุยกันเรื่องหัวใจของนุ่นสินิทราบุญยศักดิ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 นี่แบบ
เมื่อกี้เจอปั๊บเรายังบอกว่า
เดินมาหน้าเป๊ะเหมือนเดิมเป๊ะเลย
นุ่นทำไมเหมือนเดิมขนาดนี้เหมือนเดิมมากๆมากๆมากๆ
เอาจริงพบแพทย์บ้างไหมคะ
ทางจิตเวชหรืออะไรคะ
ไม่ค่ะ แบบ เข้าแบบคลินิกความงามอะไรเงี้ยหรือไม่เราอาศัยอีกศาสตร์หนึ่งไปหมดเลยหรือว่ามันก็ผสมผสมกัน
คือก็ดูแลตัวเองหมดเลยค่ะพี่แบบครีมเบนอะไรหนูก็ทาเองแชมพูสบู่สระผมทำเองกวนเองผงซักผ้าทำเองหมดเลย
อืม ทำเองกวนเองด้วย
อ๋อแล้วจริงเหรอทำเองกวนเองขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำเองทำเองออยนี่ทาตัวก็เบลนเอง
เราไว้ใจในสิ่งที่เราทำมากกว่า
ถูกต้อง
เอาจริงอยู่ในวงการมากี่ปีแล้วเนี่ยเริ่มก้าวเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ดูเดินออกไป
หนูเข้าจริงๆตอนอายุ14เริ่มมีโฆษณาแรกตอนอายุ14จะเข้า14จะเข้า15แล้วก็ช่วงแก๊ป15เนี่ยไป16ที่ดังโฆษณามิสทีน
ค่ะ อืม
อ่ะถ้านึกไม่ออก ผมพาไปดูบรรยากาศบางส่วนของโฆษณาตัวนี้ซึ่งผมว่าถ้าใครเกิดทันยุคนั้น 100% ต้องกรี๊ด
ค่ะ
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อาจเพราะชะตาหรือฟ้ามาให้เจอ เหมือนกับเป็นเธอที่เจอในฝัน
คุณครับ ลิปสติกของคุณสีสวยดีนะครับ ผมรุดครับ
ขอบคุณค่ะ
กับ
มิสทีน ประทับสวย ประทับใจ
นี่ โห นานมากในตอนนั้นฟ้าค่ะเห็นปะทุกคนต้องใช้กันฟ้าค่ะใช่ไหมคะ
ฟ้าค่ะ
ย้อนกลับไปตอนเด็กๆอะค่ะเห็นบอกเกิดในครอบครัวทหารแล้วก็ชีวิตลูกทหารเป็นยังไงบ้าง
อยู่ในระเบียบ
อืม
ทุกอย่างต้องเป็นระเบียบ
เป๊ะ
เป๊ะตื่นมาปุ๊บกินกินปุ๊บทำกันบ้านเรียนโรงเรียนกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างมันอยู่ในค่ายทหารมันจะมีแบบการอบรมเลี้ยงดูแบบทหารพอแบบพ่อมาพ่อต้องการเห็นภาพว่าลูกต้องนั่งอยู่ที่โต๊ะเรียนตั้งใจเรียนหนังสือซึ่งจริงๆไม่ใช่
อืม
<laughs> เป็น
<laughs>
acting แต่เด็ก
ค่ะ
สมัยชอบเล่นมากเพราะว่าบ้านเราอ่ะอีก10 เมตรคือทะเล
อืม
อ๋อเหรออยู่อย่างนั้นตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
พี่อ่านฐานทัพเรือสัตหีบอุตภเปา
อ่าอ่าค่ะ
อ๋อ
เราอยู่ในอุตภเปาเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านพักทหารเรือเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าหาดเลย
ค่ะค่ะ
เป็นเด็กก็ไม่เล่นไหวเหรอพี่
ใช่ใช่
มันก็มีความสุขที่อยากจะไปเล่นน่ะแล้วเราก็ต้องหูดีมากตาดีมากเพราะว่าเวลาเล่นปุ๊บต้องคอยมองรถพ่อพอเลี้ยวตั้งแต่หัวโค้ง500 เมตรนั้นปุ๊บพอได้ยินเสียงปุ๊บแบบต้องคอยแบบเสียงรถพ่อว่าเพราะสมัยก่อนต่างจังหวัดอะทีวีก็ไม่ได้เปิดดังทุกคนไม่มีมือถือไม่มีอะไรตะโกนคำแรกเลยเตือนน้องด้วยพ่อมาแล้ว
อืมค่ะค่ะ วิ่ง
<laughs> วิ่ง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 
อ๋อเหรอก็จะวิ่งกันสองคน
วิ่งขึ้นไปแล้วก็ไป acting หน้าโต๊ะตั้งใจเรียน
เรียบร้อยอยู่อ่า
การบ้าน
มีหน้าอะไรเลยเก่ง acting
<laughs>
<laughs> แต่ในที่สุดแล้วอะไรที่พาให้นุ่น ไป cast โฆษณาตอนอายุ14
ที่โรงเรียนตอนนั้นเข้าย้ายจากสนามบินอุตภเปาเราอยู่ถึงแค่ตอนช่วงป .6 ป.6
ค่ะ
เสร็จปุ๊บอะค่ะนุ่นก็ย้ายมา โรงเรียนที่เขมาสิริอนุสรณ์ตอนม.1 ม.1 ม.2
อืม
ม.2 เนี่ยช่วงนั้นเริ่มผมยาวแล้ว
ค่ะ
แล้วก็พอผมยาวเสร็จปุ๊บก็มีรุ่นพี่ กำลังต่อคิวซื้อของอยู่ก็สะกิดสะกิดน้องๆสนใจไป cast ไหมมีโฆษณา
อืม ค่ะ
ให้ไป cast ก็ เดี๋ยวขอแม่ก่อนนะคะหนูไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันก็ไปบอกแม่บอกว่าแม่แม่อันเนี้ยมันพี่เขาบอกมาอย่างเงี้ยไม่รู้อะไรแม่บอกก็ลองไปดูดิถ้าเกิดว่ามันโอเคโทรคุยกันแล้วโอเคก็ไป
ค่ะ อืม ค่ะ
พอไป cast แล้วได้
ค่ะ
แล้วต้องไปกระทำการแสดงอันนั้นรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
อ๋ออันนั้นเขาให้เป็น extra main ก็ไม่มีอะไรให้วิ่งวิ่งโฆษณาของสหพัฒน์
อ
อื
ื
ม
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ไม่มีอะไรเราก็
ม ค่ะค่ะ
ไปเป็นแต่งเป็นเชียร์ลีดเดอร์
อืม
วิ่งแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งอยู่ข้างหลังเขา
ซึ่งจากงานโฆษณาตรงนั้นแล้วเข้าสู่วงการการแสดงยังไงอะคะคือเข้ามาเล่นละครยังไงบ้าง
พี่หน่องอรุโนชา
ค่ะ
ก็คือแบบ broadcast สมัยก่อนแรกๆเลยตั้งแต่ตั้งบริษัทเลย
ค่ะ
สมัยนั้นก็จะมีคุณเคิร์กโรลลิ่งมีนู่นมีน่าจะมีคาวเดียมีใครหลายๆคนที่เซ็นอยู่ใน
อืม
broadcast แล้วก็เสร็จปุ๊บ พี่หน่องก็ให้ความเมตตาก็ให้เล่น เรื่องแรกๆสมัยก่อน
อืม
แล้วก็ พัฒนามาเรื่อยๆจนช่วงที่มิสทีนดังก็ปรับมาเป็นนางเอก
อื
และเซ็นสัญญาช่อง3
ม ค่ะในขณะที่ตอนนั้นก็ดังมากมีงานตลอดเวลาเลยทำไมอยู่ๆถึงรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าออกไปทำงานประจำดีกว่า
หนูไม่พอใจเกี่ยวกับความรู้ในตัวเอง
ค่ะ
หนูรู้สึกว่าหนูมีความรู้น้อยเกินไป
ก็เลยอยากจะออกไปทำงานประจำเพื่อเรียนรู้
ใช่
ก็แล้วก็คือหมดละครเรื่องนี้ฉันจะไม่รับแล้ว
ใช่
ฉันจะไปทำอย่างอื่น
จะไปเรียนหนังสือก็คือช่วงทำงานพอดีแล้วก็เห็นมองเห็นเพื่อนในวัยเดียวกันทุกคนเริ่มบอกเอ้ยฉันเอ็นติดที่นี่ฉันเอ็นที่นั่นฉันเข้าที่นั่นแล้วเราก็มามองตัวเองเอาแล้วเราล่ะ
ค่ะ อืม
ตัวเรากำลังทำอะไรอยู่
ค่ะ
เรากำลังมีความรู้แค่ไหนในอนาคตของเรามันจะเดินไปเส้นทางไหน
แล้วงานประจำที่เราเลือกไปทำอะค่ะนุ่นไปทำอะไรมาบ้าง
อ๋อโห
เช่น
พอจบมหาลัยมาเสร็จปุ๊บลองทุกอย่างเลย
ค่ะ
ลอง ทำขายจิวเวลรี่ Trade Fair
อืม ค่ะ
ไปวิเชนซ่า Basel Fair
อืม
Basel Fair เป็นงานที่สวิส
รู้จักนาฬิกาแต่ว่าคือเราไปก็คือเราไปสมัครงานกับบริษัทขายนาฬิกาอย่างเงี้ยหรอ
ค่ะ
ไม่มันเป็นบริษัทจิวเวลรี่ของไทยบริษัทเล็กๆแล้วทีเนี้ยเขาได้บูธที่ไปแล้วเขาก็มาชวนเราบอกว่าไปไหมงานแรกเลยคือ Basel Fair
แล้วเราไปทำอะไร
ดีเพิ่งเข้ามาได้แค่เดือน2เดือนแล้วก็แบบต้องคอยหาไปเป็นเซลล์ขาย
อื
อ๋อเหรอคือ
เซลล์ขายจิวเวลรี่
ม
นี่คือจูรี่มันมีข้อดีแบบนี้จะสั่งแบบนี้แต่อย่างเงี้ยหรอ
ใช่เราต้องรู้ว่าจิวเวลรี่มีsemi precious มีอะไรมี gemstone แบบไหนมีวิธี
อ่า
แล้วตอนเราเข้าไปสมัครงานในบริษัทเขาไม่งงหรอว่าเฮ้ยนี่นางเอกที่กำลังดังมากอ่ะทำงาน7วัน1
การยังไง
2 3ปึ้งเดินมาสมัครงาน
มันมีช่วง gap พี่อ่านที่แบบว่าเราช่วงนั้นเราพอเราเรียนจบเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละมันเป็นอย่างที่เราอยากลองอย่างที่เราอยากทำ
อืมนอกเหนือจากงานนี้มีอะไรอีกคะที่บอกไปเรียนรู้มาเยอะแยะมากมาย
มีงาน vending machine ของ Fuji Denki vending machine คือตู้กดน้ำ
ค่ะ
แล้วก็งานพวกกลุ่มอุตสาหกรรมหนัก
โอ้
นิคมอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้ก็มี
ณวันนั้นถือว่าเราตัดสินใจทิ้งวงการบันเทิงหรือยังหรือว่าแค่เบรก
ทิ้งแล้ววันนั้นไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีลาก่อน
แต่ไม่ถึงขนาดต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่าลาค่ะไม่ต้อง
ตอนที่ลาคือตอนที่ เรียนมหาลัยที่บอกว่าจะมีข่าวที่บอกว่า ขอหยุดรับงานแสดงอะไรช่วงนั้นก็เป็นกระแสดังมากว่านุ่นขอลาออกจากวงการนุ่นไม่รับงานอะไรเงี้ยแต่จริงแค่ขอเบรกแต่ว่าเขาไปใส่เลยว่าเราไม่รับก็เลยไม่มีงาน
อืม
<laughs> เลยได้เรียนสมใจเลยอะไรเงี้ย
ค่ะนอกจากเรื่องเรียนเรื่องงานความรักบ้างค่ะ
ค่ะ
เป็นสาวฮอตไหมคะ
เป็นค่ะตอบเลยไม่มีทางหน้าตาอย่างนี้ไม่มีทางตอบว่าไม่ฮอตก็คือโกหก
คือหนูไม่แน่ใจในตัวเองเพราะว่าบางคนผู้ชายบางคนเขาจะจีบเราเขามีวิธีการ108อย่างในการพูดให้เรางงๆ
เอาง่ายๆค่ะคนที่จีบหนูก็เป็นหนุ่มฮอตทั้งนั้นนะคะ อย่าให้ต้อง list นะคะ
<laughs> หัวเราะเลย
เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นหนุ่มฮอตเขาก็ต้องจีบสาวฮอต
แต่หนูก็ไม่อยากยกห่างตัวเองว่าตัวเองเป็นคนฮอต
พี่ยกให้อยู่จ้ะ
แล้วเราเริ่มต้นมีความรักตั้งแต่สมัยเรียนเลยหรือเปล่าคะ
สมัยเรียน
ค่ะความรักในวัยนั้นเป็นยังไงบ้าง
มันน่าจะเป็นแพ็กเกจที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเข้าใจว่าทำงานมีเงินเก็บตัวเองมีบ้านประสบความสำเร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เรียนหนังสือจบการศึกษาแต่งงาน
อืม
อันนี้คือแพ็กเกจที่แบบชิปในหัวมันจะใส่ไว้
เบสิกพื้นฐานทั่วไป
พิง
ค่ะ
ใช่อันนี้คือการประสบความสำเร็จในชีวิตในขณะนั้นเราคิดแบบนั้น
ซึ่งณวันนั้นเราก็อยากที่จะไปสู่ pattern นั้น
เอาแน่นอนมันคือแบบเหมือนกับความใฝ่ฝันทุกคนจะมีภาพจำ
อืม
ว่าพอฉันทำอันนี้ได้1อันนี้ได้2ติดเหมือนติ๊กถูก
ค่ะ
ติ๊กถูก checklist checklist checklist
ก็ค่อยๆเก็บไปทีละอัน
อืม
ใช่
ถ้าครบก็ถือว่าชีวิตนี้โอเค
ฉันประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วในการเป็นผู้หญิง
แล้วคนผู้ชายคนแรกที่ทำให้เรารู้สึกว่า คนนี้คือคนที่จะพาฉันไปสู่ความสำเร็จอันนั้นคือ
กลายเป็นนกน้อยในกรงทอง
มีผู้ติดตามมีคนขับรถกระดุมต้องติดถึงคอต้องไปกับเขาเท่านั้นรู้สึกไม่เป็นอิสระเลยรู้สึกถูกบังคับอยู่ตลอดเวลา
อ่ะ ซึ่งเขาเองก็คงไม่ปล่อยง่ายๆมั้ง
ไม่ปล่อย
มีความน่ากลัวมีการข่มขู่อะไรกันไปถึงขนาดนั้นไหม
อันนี้อาจจะเล่าไม่ได้
เพราะรักก็คือรัก